สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องขนมครกศศิมา มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้มาพ้อกันอยู่สวน สวนทะเลเขาหลุบ สวนอ่างเขาหลุบนี่แหละครับ คลื่นงามงามพี่น้อง ต่อไปเป็นรายงานสภาพอากาศ วันนี้ที่ทะเลเขาหลุบ ท้องฟ้าโปร่ง ลมความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นเล็กน้อยถึงปานกลาง ชาวประมงห้ามนำเรือสังกะสีออกจากฝั่ง เพราะกรรมการได้ปิดป้ายประกาศ ห้ามลงปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> เอาขำๆเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งคลื่นทะเลมื้อนี้ โอ้ยเบิ่งพี่น้อง มื้อนี้ มื้อนี้เมฆเมฆบ่มี เมฆเมฆงามๆบ่มีให้เบิ่งมื้อนี้ท้องฟ้าโปร่งแต่ว่ามีคลื่นให้เบิ่งพี่น้อง คลื่นทะเลงามงาม อากาศดีลม ลมว่อยๆเริ่มหนาวแล้วพี่น้อง เริ่มเริ่มสิหนาวมื้อนี้ล่ะตื่นตื่นขึ้นเช้านี้ล่ะเริ่มหนาวแล้ว ทุกมื้อก็ธรรมดาแต่มื้อเช้านี้ มื้อเช้านี้อากาศหนาว มื้อนี้ก็มาสวนคือเก่าล่ะครับ มาสวนมาหดผักแต่มื้อนี้มาสายจักหน่อย เดี๋ยวนี้ก็เที่ยงแล้ว เพิ่งได้มาค่ายากธุระหลายอย่าง เพิ่งได้มาผักกะถ่าคนจนเหี่ยวแล้วมั้งป่านนี้ เพิ่งมาฮอดก็เลยมาออนซอนคลื่นทะเล มานั่งเบิ่งคลื่นจักคราวก่อนจั่งสิไปหดผัก พู้นพี่น้อง ที่เหลียวเห็นที่เหลียวเห็นอยู่นั่นเขาภูอังคาร มื้อนี้มื้อนี้แนมแนมเห็นเห็นไกลดีเพราะว่า สภาพอากาศชัดดีแนมเห็นบักไกลเลยพู้น เขาภูอังคารหม้อง เห็ดเกิดหลายๆนะครับหม้องพี่น้องบ้านเราไปเก็บเห็ดดีๆน่ะ แนมเห็นอยู่คนละฟากทงไกลเติบแต่ก็พอแนมเห็นได้อยู่ มื้อนี้ท้องฟ้าโปร่งแนมเห็นชัดดี ขึ้นทะเลก็พร้อมงามล่ะพี่น้องพอเบิ่งงามๆล่ะโอ้ยเป็นแต่เอาเรือมาขี่เล่นดีเนาะ วิวทิวทัศน์สภาพอากาศโดยรวมบ้านเฮา อันว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งนกเป็ดมันเสียงฮ้องสวดๆอยู่พุ่น มันอยู่ไกลโพดทุกมื้อมันอยู่ใกล้ๆเด้ครับนี่ นี่บางมื้อมาเล่นน้ำอยู่ใกล้ๆนี่เป็นร้อยๆตัวเลย เป็นร้อยๆพันๆตัวมื้อนี้มันอยู่ไกลพู้นบ่เห็นแนมบ่เห็น มื้อนี้มันก็มาอยู่แต่มันอยู่ไกล นี่มันสิส่วนหลายแล้วมันสิ มันสิมักมาเล่นอยู่ในป่าบัวนี่แล้วก็มาอยู่แถวใกล้ๆนี่ ทุกมื้อมื้อนี้เพิ่นบ่เห็นซ้ำ นกเป็ดมาทุกปีเลยครับถึงเวลามันสิมาทุกปี ฮอดฤดู มันสิมาทุกปีเลยโอ้มาหลายมาให้เบิ่งให้ชม งามงามมันสิลงเป็นฝูง เล่นน้ำฮ้องสวดสวดอยู่นี่ล่ะ คนก็บ่เฮ็ดหยังมันมันก็ เลยมาทุกปีปีนี้ก็เริ่มมาได้หลายมื้อแล้วเห็นมาหลายมื้อแล้ว แต่มื้อนี้พูนมันอยู่ไกลๆพุ่นมันบ่มาให้ใกล้เลยมื้อนี้ อยู่ไกลๆพุ่น นี่หม่องมันมักลงหม่องป่าบัวนี่ โอ้ลมดีพี่น้องมื้อนี้อากาศดี อากาศเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว ผักกะ กำลัง เริ่มสิงาม เอาบัดนี้ผมก็สิได้รดผักแล้วบัดนี้ มากับแม่บ้าน พากันมาหดผัก เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนพี่น้อง แล้วคลิปหน้ายังพ้อกันใหม่ผมก็สิได้ วาง เครื่องวางสายยางหดผักแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็เอาเท่านี้สักก่อน พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ